วิธีการใช้งานนะครับก็คือสายตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่สามารถเสียบ แล้วก็ชาร์จแบตตัวบลูทูธไว้ได้นะครับ ซึ่งถ้าชาร์จเต็มที่แล้วเนี่ยใช้ได้หลายชั่วโมงอยู่ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เวลาเราได้ตัวบลูทูธมาแล้วนะครับ เราก็กดค้างปุ่มตรงกลางนี้เลย นี่ให้มีไฟขึ้นมานะครับแดงสลับน้ำเงินอย่างนี้ แล้วก็ลองมาเสียบเครื่องเสียงดูนะครับ อันนี้สามารถใช้ได้กับรถยนต์แล้วก็เครื่องเสียงบ้านได้เลย เสียบไปปุ๊บ แล้วก็คราวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเชื่อมบลูทูธนะครับ กับโทรศัพท์นะครับได้เลย ตรงนี้นะครับเราก็มาทำการเชื่อมต่อในโทรศัพท์นะครับ การตั้งค่า นะครับ ไปที่การตั้งค่าแล้วก็การเชื่อมต่อ แล้วก็ไปตรงบลูทูธนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะชื่อ BTR 302 ด้านล่างนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้งานได้เราก็กดไปเลยนะครับ เพื่อทำการจับคู่ก่อน เมื่อทำการจับคู่แล้วก็กดจับคู่ได้เลยนะครับแล้วก็ มันก็จะแจ้งว่าเราได้ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิด YouTube นะครับ ได้ยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดฟังดูนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเสียงมันก็จะ ออกตัวลำโพงของรถยนต์หรือว่าของเครื่องเสียงของเรานะครับ